ห้า ทางเลือกนะคะที่คุณจะต้องตัดสินเมื่อคุณทำการ Internal Audit ภายในองค์กรค่ะ ทางเลือกที่ หนึ่ง ค่ะ Compliance นะคะ หรือว่า C ค่ะ การเขียน C ไปเนี่ยหมายความว่าถ้าเพื่อนแบบถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บปุ๊บถามปุ๊บปุ๊บตอบปั๊บปั๊บได้นะคะ มีอะไรให้ดูขอดูมีเออให้ดูการทำงานสอดคล้องตรงตามหน้างานจริงๆ Compliance ค่ะ สอดคล้องค่ะ อันที่ สอง ค่ะ จะเป็น เอ็น ซี ในระดับของ Major ค่ะค่ะ Major ค่ะก็คือแบบโหรุนแรงมากๆเลย ไม่ได้ทำเรื่องนี้เลยซีเรียสมากๆ ผิดกฎหมายนะคะ อันตรายมากๆนะคะ หรือทำให้ระบบล้มเหลวไปเลยลูกค้าไม่พอใจอย่างสูงปี๊ดนะคะ อันนั้นแหละค่ะเป็น Major ค่ะ อันที่ สอง ค่ะ Minor ค่ะค่ะ Minor ค่ะก็คือมีบ้างไม่มีบ้างนะคะ สุ่ม สิบ ตัวมี ห้า ตัวหรือว่าสุ่ม สาม ตัวมี สอง ตัวนะคะ มีบ้างไม่มีบ้างเราจะเป็น Minor ค่ะค่ะ อันต่อมาค่ะ อันที่ สี่ ค่ะ จะเป็น Observe นะคะ หรือว่าข้อสังเกตค่ะ Observe จะมีความเทาๆ กือๆ แบบอืมมันก็ไม่ผิดซะทีเดียวแต่มันก็ไม่ถูก มีแนวโน้มว่าถ้าเราไม่แก้ไขเรื่องเนี้ยในอนาคตนะคะ มันจะเป็นประเด็นปัญหาหรือว่ามันจะผิดได้นะคะ โดยมากองค์กรก็จะได้รับ Observe ไปนะจ๊ะ และสุดท้ายค่ะ โอ เอฟ ไอ ค่ะ Opportunity for Improvement นะคะ ตัวนี้คือการที่เอ่อเราจะมีข้อเสนอแนะเพื่อที่เพื่อนเนี่ยถ้าทำตามนั้นน่ะจะระบบจะดีขึ้นคล่องตัวขึ้นหรือว่าง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ และนี่คือทั้งหมดของการตัดสินเมื่อคุณไป audit เลือกให้ถูกนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO ค่ะ